ห่างหายกันไปเลยนะคะ คุณก็ไม่ทัก เขาก็ไม่ทักคุณเนี่ย มันจบแล้วจริงๆใช่ไหมแม่ อ่ะ ไม่แกล้งหนูนะ ไม่เลี้ยงไข้นะคะ ใครนะคะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ เลิกคุยกับใครสักคนหนึ่งไป แต่คุณยังมีความหวังเล็กๆรอเขาอยู่อ่ะ อันนี้คือคลิปของคุณนะ ต้องมีชื่อเขานะคะ พูดถึงชื่อเขาในใจของคุณก่อนนะ สำหรับคนที่กำลังรอคอยคนรักเก่า คนคุยเก่า แฟนเก่านะจ๊ะ นะ มันถึงจะตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณไม่มีเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เอ้ย เขาหายไปอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องดูจ้ะ อันนี้มันจะไม่ตรงอยู่แล้วเธอ ส่วนใครนะคะ มีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอจะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ มีวันเกิดเธอหรือเปล่า นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ มิถุนตุลกุม ลัคนาราศีเมถุนนะคะ ลัคนาราศีเมถุนวันที่หกนะคะ ลงท้ายด้วยเลขหกเนาะ แล้วก็มิถุนอีกแล้ว สามอีกแล้วเนาะ แล้วก็คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนูค่ะ คนเกิดลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกลงท้ายด้วยเลขห้า มีนกรกฎพิจิกลงท้ายด้วยเลขสิบ อ่ะ มิถุนตุลกุมลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ นะ อ่ะ มาดูกัน ส่วนใครนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่กดที่หน้าแม่ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ทักทายมาแบบปกติรอหนึ่งวันแบบด่วนรอ อ่า แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า ว่า ห่างหายกันไปแล้วเราก็ไม่ทักเขาก็ไม่ทักความสัมพันธ์มันจบแล้วใช่ไหมแม่แบบไม่ได้มีความหวังอะไรแล้วใช่ไหมไหนดูสิ เออไหนดูหน่อย อ่ะ Nine of Swords นะคะ ต่อมา อืม ขึ้นมาทำไมเนี่ย ตอนแรกเหมือนจะตัดใจแล้วนะ Two of Swords ขึ้นมาอีก Page of Wands The Hermit สุดท้ายได้ The Wheel of Fortune นะ ให้ความหวังกันเข้าไปอีก เธอ คือตอนแรกอะมันเหมือนจะตัดจบกันได้แบบสนิทแล้วนะ ถึงแม้ว่าคุณนะคะ ยัง ยังมีความโกรธเขาอยู่ในใจที่แบบเขามา ghosting คุณ หรือว่าตัวคุณเองอะ ghosting เขา คุณอยากจะให้เขามาง้อ แต่เขาก็ไม่ง้อคุณอะ เออ เพราะฉะนั้นนะคะ มันเหมือนจบกันไปแล้วอะเธอ แต่ฉันจะบอกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีโอกาสสูงที่อยู่ๆอะเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัวเขาเมาเนาะ หรืออย่างที่สองก็คือตัวเขาเองไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะคะ ในเรื่องบางเรื่องที่เขาเครียดมากๆ เขาจะกลับมาหาคุณค่ะ แล้วความสัมพันธ์การกลับมาเนี่ยแม่ มัน มัน มันเป็นแฟน มันเป็นคนคุย มันเป็นอะไรอะ มันเป็นอะไร คือการกลับมาของเขานะคะ ฟังนะ ถ้าหนูอะเคยเป็นคนคุยกับเขานะคะ หนูจะได้ตำแหน่งนั้นคืนมา แต่ถ้าหนูเป็นแฟนเขาอะเธอ ฉันจะบอกให้นะ เธออาจจะได้แค่ตำแหน่งคนคุย เฉยๆนะ เพราะเขาอะยังไม่ได้มั่นคงกับเธอขนาดนั้น แต่อย่างน้อยอะเขาก็จะกลับมานะคะ แล้วก็การกลับมาขอคำปรึกษาจากเธอเนี่ย เขาจะพูดจาดีกับเธอมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนแบบสุภาพมากแบบที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เขาคนนี้ไม่เคยสุภาพกับคุณขนาดนี้แน่นอนนะคะ แต่การกลับมาครั้งนี้เขาจะสุภาพกับคุณ เหมือนแบบถามด้วยความเกรงใจอะเธอ แต่สุดท้ายอะเราจะได้คุยกันแบบดีมากๆ คุยกันแบบปะติดปะต่อนะคะ เออ ไฟดับตลอดเลย อ่ะ มาดูซิว่าแล้วเขาคนนี้ตอนนี้วินาทีนี้เนี่ย เขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ อ่ะ ใครนะคะอยากจะเรียนอ่านไพ่นะคะ ให้ได้แบบแม่นะคะ หรือว่า เออ อยากจะอ่านไพ่ยิปซีสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเปิดให้ตัวเองนะคะ หรือจะเปิดร้านดูดวงนะคะ สามารถเรียนได้แบบสดนะคะ แบบวิดีโอคอลโทรคุยกันกับแม่นะ ก็จะ ให้นะคะ ประมาณ สิบ ชั่วโมงเธอนะ ก็ วันหนึ่งอะเรียน หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ สอง ชั่วโมงก็ได้นะคะ ให้ครบ สิบ ชั่วโมงนะ ส่วนใครที่ถามว่ามีของแถมไหมนะคะ แบบสดมีของแถมแน่นอนมีไพ่ยิปซีไปนะคะ แล้วก็การตลาดด้วยถ้าหนูถามนะจ๊ะ ส่วนใครที่แบบเรียนแบบแห้งอะก็จะได้อยู่สองใบเทานะคะ ราคาย่อมเยา ย่อมเยาตีกับอะไรคะแม่ แม่ถึงบอกว่าย่อมเยา มี แปด คลิปวิดีโออะเธอ คลิปวิดีโอหนึ่งอะก็คือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเธอ อีแปด คลิปวิดีโอเนี่ยเธอดูได้ตลอดชีวิตนะ สองใบเทาถือว่าไม่ได้แรงนะจ๊ะ ส่วนใครที่แบบแม่ขา มีโปรดาวย้ายไหม โปรดาวย้ายมีนะจ๊ะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะนะ แล้วก็เข้ามาตรงใต้โปรไฟล์เธอมันจะมีลิงก์ จะได้ สิบหก ใบแดง ถ้าเธอเกิดอยู่ในวันจุดๆๆเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะ ในแบบแห้งนะคะ เรียนได้ทันที ประโยชน์ก็คือเรียนได้ทันที เธอไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะ แบบสดยังจะต้องรอฉันจัดตาราง ฉันไม่ได้จัดตารางเองหรอก พี่แอดมินจัดให้นะคะ นะ อ่ะ มาดูซิว่าตอนนี้เขารู้สึกไงกับคุณบ้าง Hierophant นะคะ เก้า เหรียญนะคะ สาม เหรียญ King of Swords นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles เธอเขาคิดถึงเธอนะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเธอคงโกรธเขามากแล้ว เธอคงจะตัดเขาออกจากชีวิตแหละ เขาอะมันเป็นคนที่แบบไม่น่ารัก เธอคงไม่สามารถให้อภัยเขาได้แล้ว ไม่น่าจะมองหน้ากันติดแล้ว แล้วคุณอาจจะเกลียดเขาไปเลยก็ได้ อันนี้คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ แล้วเขาก็มองคุณว่าคุณน่ะช่างสูงส่งเหลือเกิน ตั้งแต่แบบจบความสัมพันธ์กันไปชีวิตคุณดูดีขึ้นเรื่อยๆเลยอะ แต่ชีวิตเขาอะเหมือนดำดิ่งสู่แบบก้นเหวทะเลลึกอะเธอ เขาอะก็ภาวนาว่าสักวันหนึ่งอะตัวเขาจะรวบรวมความกล้าแล้วทักคุณมาได้นะ ในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ มันค่อนข้างที่จะยากมากที่จะมีคนให้อภัยอะเธอเนาะ เพราะฉะนั้นอะเขาก็มีความแบบกลัวๆนิดนึงอะกับการที่จะทักมาหาเธอ แต่เขาคิดถึงเธอนะ ใบเนี้ยบอกเลยว่าคิดถึงสุดหัวใจนะจ๊ะ อ่ะจบคำทำนายแล้วนะคะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิดนะ มีใครนะคะแอบคลั่งรักคุณหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะใครนะคะผ่านมาเจอคลิปนี้นะก็ นึกถึงตัวคุณเองละกันนะจ๊ะจะได้รู้ไปเลยว่ามีใครแอบคลั่งรักคุณไหมนะคะถ้าลักษณะเหล่านี้นะคะคุณรู้จักใครบางคนคนนั้นคือเขาคลั่งรักคุณนะอ่ะผ่านมาเจอนะคะมีตรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เธอส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะจะตรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปได้เลยนะจ๊ะอ่ะวันนี้นะคะก็แต่งหน้าในลุคแบบอ่ะราศีพฤษภนะจ๊ะนะอ่ะก็จะแบบเนี่ยเห็นปะนะจ๊ะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะโพสต์คลิปนะคะไว้ในช่องเล็กนะอ่ะดูซิว่ามีใครบ้างนะคะคนเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษนะจ๊ะคนเกิดเมษสิงห์ธนูวันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งคนเกิดวันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งมิถุนตุลกุมนะคะคนเกิดอยู่ในวันศุกร์นะจ๊ะคนเกิดพฤหัสนะคะคนเกิดวันลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะคะพฤษภกับมังกรลงท้ายด้วยเลขห้านะคะมีนกรกฎพิจิกหากใช่ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะคะกดที่หน้าแม่นะคะจองคิวนะที่ตรงนี้นะคะจะมีลิงก์ใต้โปรไฟล์เธอกดมาลิงก์ใต้โปรไฟล์นะจ๊ะที่ไม่ใช่ ดี เอ็ม นะเพราะ ดี เอ็ม อ่ะฉันจะลบทิ้งทุกวันนะคะเนื่องจากเครื่องมันจะเต็มเธอนะอ่ะส่วนใครนะคะถามว่ารอนานไหมรอคิวหนึ่งวันเธอส่วนคิวปกติคิวด่วนนะคะรอหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นคิวปกติรอหนึ่งวัน ขอดูลักษณะนะคะคนที่คลั่งรักคุณนะคะว่าเป็นใครเอ่ยเธอ The Hierophant นะคะอย่างแรกก็คือจะต้องเป็นคนที่แบบมีวิชาความรู้นะคะหรือว่าเรียนค่อนข้างที่จะสูงนะคะก็อาจจะแบบประมาณ Master Degree หรือว่า Doctor Degree ไปเลยก็ได้นะคะนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบชอบสั่งสอนคนเธอชอบชี้แนะแนวทางนะคะแล้วก็เป็นคนอบอุ่นใจดีค่ะเขาอาจจะเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็ได้นะคะแล้วเขาเองอ่ะก็จะเป็นคนที่แบบมีความเป็นครูบาอาจารย์สูงมากเธอหรือเขาอาจจะอายุมากกว่าเธอก็ได้นะจ๊ะนะต่อมานะคะ Five of Pentacles นะคะคนคนนี้เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวค่ะเขาอาจจะมี trauma นะคะหรือปมในอดีตค่อนข้างที่จะเยอะนะโดยการที่แบบตัวเขาเป็นผู้ให้ใช่ปะเขาอาจจะโดน take benefit ค่อนข้างที่จะเยอะเธอ แล้วก็ The Lovers ขึ้นมานะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เป็นที่รักของคนรอบตัวเธอเขาอาจจะมีคนหลายคนมาขอความช่วยเหลือนะคะแต่อาจจะมีเพื่อนสนิทแบบแค่ไม่กี่คนเองเธอเวลาเขาอยู่กับคนในสังคมนะคะเขาจะเป็นแบบที่รู้จักกับเธอแต่ว่าเขาอาจจะคีปลุกนิดนึงนะคะก็จะเป็นแบบเหมือนพี่ใหญ่นะคะในกลุ่มนะไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ Six of Cups นะคะคนคนนี้เป็นคนที่มีเมตตาเป็นคนรักเด็กเป็นคนที่มีสัตว์เลี้ยงกุ้งกิ้งกิงกล่องแก้วนะคะหน้าตาเขาอาจจะแบบอาจจะมีความดุนิดนึงนะคะแต่ว่าพออยู่ใกล้แล้วอะได้ energy แบบอบอุ่นมากๆเธอแล้วเขาอะเวลาอยู่กับเธอเขาจะดูแลเธอแบบค่อนข้างดีเหมือนเด็กน้อยน่ารักอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าอาจจะซื้อแบบของอะไรเล็กๆน้อยๆมาฝากเธอค่อนข้างบ่อยนะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายนะคะ Knight of Cups นะคะตัวเขาเองนะคะก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มากๆคนหนึ่งนะ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ แต่เขาเป็นคนที่เลือกคบคนไง ก็อาจจะมีคนแบบมา approach นะคะ หรือว่ามาจีบเขาแบบตรงไปตรงมาเธอ แต่ว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนยังไง ชอบดูแลคนอื่น คือเธออาจจะไม่ได้รับรู้ว่าเขาอะมีใครเป็นตัวเป็นตนหรือเปล่า เพราะว่าคนเข้าหาเขาเยอะมากๆนะคะ สีผิวของเขานะ แม่ให้อยู่ที่ผิวขาวเหลืองนะคะ จนถึงผิวแบบสีขาวอมชมพูเธอ จะไม่ได้แบบติดแทนเธอ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้ชอบออกกำลังกายเธอ เขาอาจจะเจ้าเนื้อเบาๆนะคะ หรือว่ามีแบบมีก้งมีแก้มอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ มีคนลักษณะแบบนี้ไหม ถ้าใช่นะคะ บอกไว้ด้วยนะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะดูต่อนะคะว่า แล้วเขาคนนี้คลั่งรักเธอเนี่ยขนาดไหน ขนาดไหน อ่ะ เต็มหนึ่งร้อยนะคะ ให้ขนาดไหน อ่ะ เดี๋ยวแม่จะมาเปิดเพิ่มให้ ส่วนใครนะคะ อยากจะเรียนดูดวงกับแม่นะคะ เพื่อเอาไว้อ่านดวงตัวเองนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบอ่ะหนูอยากจะหารายได้เสริมอะไรแบบนี้ แต่ก่อนอื่นเธอต้องอ่านดวงตัวเองให้เป็นก่อนนะจ๊ะนะ มีแบบสดกับแบบแห้งแบบสด video call โทรคุยกับแม่ สิบ ชั่วโมงนะคะ ก็แบ่งเป็นเรียนวันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้นะจ๊ะ แถมไพ่ยิปซีไปนะคะ แล้วก็แถมเรื่องการตลาดไปด้วยเธอ ถ้าเกิดเธอแบบเอออยากจะให้แม่ช่วยดูแบบช่องให้ช่วยแบบอ่าดูว่าหัวข้อไหนที่มันปังอะไรประมาณนี้สามารถบอกได้นะคะสำหรับเรียนสดนะ ส่วนเรียนแห้งนะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เรียนได้ทันทีไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นอยู่ที่สองใบเทานะคะนะ แล้วก็มีโปรดาวย้าย สิบหก ใบแดงด้วยเธอกดที่หน้าดิฉันตรงนี้นะจ๊ะนะ แล้วก็อ่ะมีทั้งหมดแปดคลิปเธอเรียนครบแปดคลิปอะดูวิดีโอไปเถอะนะจ๊ะยังไงก็ต้องอ่านได้แหละเธอเนาะอ่ะมาดูกันนะคะเขาคลั่งรักคุณขนาดไหนเนี่ยเธอ ให้เราแฟนขึ้นมาอีกแล้วเธออะไรนี่ ต่อมานะคะได้ Four of Pentacles นะคะ ต่อมาได้ Judgment นะจ๊ะ ต่อมาอุ้ยได้ Five of Pentacles นะคะ สุดท้ายได้ The Lover เธอไพ่มันดูคล้ายๆกับเซตเดิมใช่ไหม เธอเขาคลั่งรักเธอนะคะ เขามีความรู้สึกแบบโหยหาเธอมากๆนะ เวลาที่ห่างกันไปอ่ะเขาคิดว่าเธอจะไปมีคนอื่น หรือแม้กระทั่งแบบเออ น่าจะมีคนมาจีบเธอเยอะ เธอคงไม่ได้สนใจอะไรเขาหรอก อ่ะดราม่านั่งดราม่าอยู่ในใจตัวเองนะคะ โดยที่ไม่ได้บอกคนอื่นนะคะนะ เขาจะไม่ได้ปรึกษาเรื่องของคุณกับคนอื่นเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเป็นผู้ใหญ่ไง แล้วตัวเขาอะชอบไปปรึกอ่าชอบให้คำปรึกษาคนอื่น เพราะฉะนั้นการที่ไปปรึกษาคนอื่นเนี่ยมันจะเสียฟอร์มนะคะ ตอนนี้ถ้าถามถึงความคลั่งรักนะ แม่ให้อยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะจ๊ะ แต่คลั่งรักอยู่ในใจลึกๆเนาะ อ่ะใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิด